เฮ้ยไม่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 เฮ้ยไม่แล้วไม่แล้ว โอ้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 ปลาล้นปลาล้นปลาเฮีย ใส่แนวขีบนี่ก่อน ตัวนี้มีไข่ด้วยค่ะ เอาอุ้ยมีไข่ เอาปัดไข่ออกก่อนเดือดแล้วจ้าเดือดแล้วจ้าเสร็จแล้วเสร็จแล้วแซ่บแล้วมาเด้อ กินน้ำกันค่ะก็ปิ้งปลาอาหารมื้อนี้นะคะมากินน้ำกันจ้า โต๊ะนั่ง เก้าอี้นั่งไม้นะคะใหญ่มาก เรามาก่อไฟกันค่ะ อันนี้มักมาก่อไฟ เดี๋ยวจะใช้เทียน จะได้จุดง่ายๆไม่ได้ก่อนานแล้วนะคะ แล้วก็ วางถ่านลงไป อุ้ยดับตั้มเออยังอยู่ยังอยู่ ตั้ง สมัยก่อนจะใช้กากมะพร้าวนะคะ จุด หมาเห่าญาติพี่น้องมาอีกนะคะ ญาติพี่น้องมา <laughs> หมาเห่า เพราะว่าเขาไม่เคยได้กลับมา นี่ นี่ค่ะอ๋อพี่ยงมาพี่ยงมา นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ใส่ใส่อีกวางนี่ลงไปนี่แบบนี้ กลัวไฟไม่รู้สิติดบ่มึงเด้อ แล้วจะบอกว่าอะไรรู้ไหมคะนี่ นี่อันนี้มาจุดอยู่ ในหลังบ้าน อันนี้อันนี้คว่ำนี่ อันนี้คือไหไหโบราณรู้ไหมใส่อะไรในเนี้ย เป็น ขี้เถ้าหรือว่า ถ่านเก่าที่ว่าหลังจากจุดแล้วนะคะเนี่ยเอามาใส่เอามาใส่เพิ่มจ้าเรามาจุดจ้า อันนี้ได้ปลามานะคะ นี่เป็นจังไหน อันนี้คือเอ่อแช่เย็นไว้นะคะเป็นปลาตะเพียนทองน้อยจ้าเดี๋ยวจะหมักเกลือนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปหมักเกลือ อ่ะหมักเกลือย่างค่ะ อันนี้เป็นปลากดเหลืองนะคะ ปลากดเหลืองอ่ะ แช่น้ำแข็งไว้นะคะแล้วน้ำมันเข้านะคะ นี่ตัวขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวจะต้ม ใส่ใบมะขามค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปย่างกันก่อนนะคะ มาย่างปลา แล้วแกะออกก่อน ฉีกเลยก็ได้จ้ะ เลี้ยงได้สวยงามมาก น่าจะมีไข่เนาะ เดี๋ยวเลือกสักสี่ห้าตัว แล้วเราก็เอาไปแช่ไว้ อ่ะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราแช่ไว้นะคะ ล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ ล้างทำความสะอาด ใส่เกลือ คลุกใส่ในกระมังนี่แหละ ไม่ต้องเอาขี้ออก หมักอย่างนี้เลย ใส่เยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ลูบลูบ ลูบเกลือ แล้วก็ ใส่ไป ในไม้ย่างนะคะ เผากิน แบบบ้านนอกบ้านนอกเลยค่ะ หกตัว ปลาตะเพียนทองไฟนะคะดูหางมันเป็นสีส้มๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปย่างกันเลยจ้า ไฟแดงแล้วนะคะแต่ว่าแดงเกินไป เขาก็เอาขี้เถ้า โปะข้างบนค่ะ โปะข้างบนเพื่อที่ไม่ให้มันไฟแรงเกินไปเดี๋ยวปลามันจะไหม้ก่อนนะคะ ย่างปลาได้เลยจ้า วันนี้จะกินให้อร่อยเลยนะคะแซ่บๆไปเลยจ้า โอ้ย หอมเกลือ ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้วนี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไฟแรงไฟแรง อืมโอ้ยควันขึ้น เพราะว่ามันมันออกนะคะมันปลา เดี๋ยวแววกลับด้านก่อนเด้อหนึ่งน้องสองสาม อุ้ยคุณนา มันจะแซ่บคัก เอ้ยแซ่บแซ่บหอม เดี๋ยวนี้จะกินให้อร่อยเลย เสียงรถแม่มาแล้วนะคะ รถซาเล้งสมัยเก่า นี่ทุกคนจะบอกให้ ว่ากลับมายังเจอกาน้ำสมัยเก่านะ นี่กาน้ำสมัยเก่าแล้วหูนี่พ่อเป็นคนทำให้นะคะ อ่าแม่ยังเก็บไว้อยู่เลย เพราะว่า ชอบของโบราณนะคะ เก็บไว้ อันเล็กที่สุดเลยชอบมาก ถึงจะเก่าหน่อยแต่ก็ รักจ้า โอ้โหไม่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  ไม่แล้วไม่แล้ว ขี้เถ้าใส่แล้วค่ะ เดี๋ยวสิไอ้ต้มปลากดน้ำได้แม่ปลากดเหลียง แซ่บแซ่บแซ่บ
เป็นยามันเป็นยานะไม่ใช่ยา
โอ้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 ปลาล้นปลาล้นปลาเฮีย ใส่แนวขีบนี่ก่อน โอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย พริกบัวลงไปโหลดเนาะ เพราะว่าเบาตรงนี้มันขาดนี่มันขาดออกโอ้ยหอมปลาเด้หอมปลาเด้ เป็นตะแสบตะนัวคักเนาะ โอ้ยใหม่ซะเนาะ ตักขี้เถ้าซะอีก พอสุกแล้วใหม่แล้ว โอ้ยร้อนร้อนหอมหอม หอมปันยังล่ะนี่ อืม
ไม่ได้เอาเน็ตไม่ได้
คือหอมคักหอมเนี่ยแท้โอ้ยหอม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  แล้วแล้วเมนูหนึ่ง
ตอนลงมันจะได้เป็นเกลือกะหรี่เร็วๆ
อีหยัง
ซ่า
เอาใส่มันออก บ่ใส่ปลาออกแล้วเนาะขี้ปลา
ของผู้ใด เปื้อนจะเข้ามาใกล้เส้นเห็นไหมเปื้อนแฉะเลยเปื้อนเหม็น
อืมนี่ งั้น ว่าไงคะ
ต้มกันเลย
เออต้มต้มใส่ใบบักขาม อันนี้แช่เย็นไว้ไง
ปลาเลยหายาก
นี่ นี่ เป็นตัวทั้งสี่โหลดหั่นทั้งสี่อีกตัว
เฮ้ย มึงมึงต้มว่ามึงมึงมึงต้มเอาจากยัง
มีกะน้อยหน่อย
เบิ้ลละมาเบิ้ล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 
นี่ หั่น
แบบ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 อะโดนตีแบบแบบ
นี่ ตับออกแบะออกนะ
แบบไปโดนตี
โอ้มีดหน่อยบ่ได้เอามีดใหญ่มา
แบบแบบแบบโดนตี
นี่ได้แล้วได้แล้ว ผ้าผ้าเคืองต้มนะคะ นี่ได้ตัวหนึ่งทั้งหมดทำสามตัวนะคะ ตัวนี้มีไข่ด้วยค่ะ เอาอุ้ยมีไข่เอาปัดไข่ออกก่อน เห็ดเป็นบ่นอแบบนี้ อืม มีไข่ด้วยอ่ะ คุณน่ะไข่ มีไข่ปลาด้วยค่ะทุกคน ออกไข่ปลา เสร็จแล้วล้าง เสร็จแล้วไปต้ม ไปต้มกันเลย เป็นไรหาเก็บใบบักขามก่อน เก็บมองนี้เลยใบบักขาม ใบอ่อน เก็บ เก็บได้ขนาดนี้เก็บเพิ่ม ต้มปลากด ปลากดเหลียงใส่ใบบักขาม เป็นตาแสบเนาะ เก็บเก็บง่ายๆ เก็บง่ายๆได้ง่ายๆได้แล้วใบมะขาม ลงมือปฏิบัติการ ต้มปลา ตะไคร้รากผักชี เปลี่ยนมาใส่เตาแก๊ส ไฟแรงกว่า ใส่เกลือลงไป ใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่ใบมะกรูด น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่ปลาลงไปเลยจ้า ไม่ต้องคนเด้อ แล้วก็ใส่ใบบักขามค่ะ ใส่ใบบักขามลงไป อันนี้ใส่ต้นหอมไปเป็นบางส่วน ใส่ลงไปเลยจ้า เดือดแล้วจ้า เดือดแล้วจ้า ใส่ต้นหอมผักชีที่หั่นไว้ที่เหลือลงไปเลยค่ะ เอาค้นๆค่ะ ค้นๆอย่าค้นแห้งเด้อ ซิมบัดนี้ซิม แซ่บแล้วแซ่บแล้ว อร่อยแล้ว ไปไปเตรียมตัวกินกันเลยค่ะ คุณนะ ตัวใหญ่ๆเสร็จแล้วเสร็จแล้วแซ่บแล้ว มาเด้อ กินน้ำกันค่ะ คุณด้า เสร็จแล้วอร่อย แน่นอนจ้า ก็ปิ้งปลาอาหารมื้อนี้นะคะ มากินน้ำกันจ้า
อืมอืมอืม